วัดน้ำไคร้ ตำบลยม อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน วัดน้ำไคร้ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบห้า หมู่ที่ เก้า ตำบลยม อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ที่ดินตั้งวัดมีเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ แปดสิบ ตารางวา ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปัจจุบันมีพระครูสังฆรักษ์รักชาติ ธรรมสาสโน เป็นเจ้าอาวาส เสนาสนะภายในวัดน้ำไคร้ ประกอบด้วย อุโบสถ กุฏิเฉลิมพระเกียรติ อาคารสิรินธร หอระฆัง ซุ้มประตู มณฑปเทศน์มหาชาติ อาคารเรียนพระปริยัติธรรม โรงฉันภัตตาหาร ปูชนียวัตถุที่สำคัญคือ พระศรีศากยมุนี หรือหลวงพ่อขาว พระประธานในอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง สามสิบสี่ นิ้ว พระพักตร์มีรอยยิ้ม มีอายุประมาณ หนึ่งร้อย กว่าปี วัดน้ำไคร้เป็นสถานที่ตั้งสำนักศาสนศึกษาวัดน้ำไคร้ เปิดสอนนักธรรมชั้นตรี โท เอก และจัดตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษา เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ชื่อโรงเรียนวัดน้ำไคร้นันทชัยศึกษา เปิดสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงรับโรงเรียนวัดน้ำไคร้นันทชัยศึกษา ไว้ในโครงการตามพระราชดำริ และเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียนวัดน้ำไคร้นันทชัยศึกษาครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครั้งที่สอง เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้พระราชทานชื่ออาคารเรียนว่า อาคารสิรินธร เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปี การพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์ บีม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น พันทิปโรบอทคอนเทสต์ ครั้งที่สอง จากผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์ บีม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น พันทิปโรบอทคอนเทสต์ สองพันสิบสอง ครั้งที่หนึ่ง จากปลัดกระทรวงศึกษาธิการ